คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมตัวออกไปกู้ชีพนะฮะก่อนที่จะไปเนี่ยเราเตรียมความพร้อมมันก่อนด้วยเรื่องของอุปกรณ์ครับมีอุปกรณ์หลายอย่างแต่ดูไปดูมาเอ็มก็แปลกเหมือนกันแฮะลูกดอกจรวดอะไรสักอย่างหนึ่งเอ๊ะงงว่ะนี่นี่ท่อแป๊บใช้สองกล้อง หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าเริ่มแปลกใจเข้าไปอีกครับทำไมเตียงกู้ชีพของผมเนี่ยมันถึงกลายเป็นกรงไม่ได้ล่ะครับแล้วมันแก้วไอ้คนไข้ลพบุรีชอบกินมันแก้วมั้งฮะเอ๊ะงงงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราอย่าไปตีความเองครับเดี๋ยวงงไงอ่ะคุณหมอครับสวัสดีครับหมอเต้ย
ค่ะค่ะ
วันนี้เราไปกู้ชีพกันทำไมอุปกรณ์ประหลาดจังเลยครับ
อืม อุปกรณ์นี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันอะนะคะ อย่างเช่นว่าอันนี้ก็คือลูกดอกที่ใช้บรรจุยาสลบ
ครับคุณหมอ
แล้วก็ใช้ไปป์ไปป์เป่ายาสลบก็คือไปป์อันนี้ค่ะ
ครับ อ๋อยาเป่ายาสลบ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมนึกว่าที่สองกล้อง
เราก็จะเรียกว่าเราก็จะเรียกว่าลูกดอกเป่ายาสลบนะคะ
ครับผมคุณหมอครับ
ค่ะ
คนไข้ของเราเป็นเด็กหรือเปล่าครับทำไมถึงซนเรื่องยิงยาสลบเลยครับ
อ๋อวันนี้นะคะอ่าหมอกำลังจะพาคุณณะเนี่ยไปกู้ชีพลิงอะค่ะ
อ๋อ
คนไข้ของเราเป็นลิงนะคะ
ลิงไม่ใช่คน
ใช่ใช่ค่ะ เป็นลิงค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็เข้าใจแล้วฮะว่าทำไมอุปกรณ์ของเรามันถึงแปลกกว่าทุกครั้ง
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแก้วนี่คือให้น้องลิง
ใช่ค่ะให้น้องลิงใช่ค่ะ
กรงสำหรับน้องลิง ผมก็ว่าทำไมเตียงสนามไม่ไม่แบน
ใช่
เป็นกรงนะครับแล้ววันนี้ที่เราจะไปกันมีที่ไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จุดแรกเลยนะคะ เราจะแวะเอ่อไปที่ไปให้อาหารลิงแล้วก็ไป survey หาลิงป่วยที่เขาจีแลนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปก็คือในเขตตัวเมืองเก่าที่อยู่บริเวณโรงหนังมาลัยรามาค่ะ
ครับ
ลพบุรีนะครับถือเป็นเมืองที่มีลิงอาศัยอยู่มากที่สุดในประเทศไทยครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นอาณาจักรลิงที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ซึ่งลิงที่มากมายกระจายอยู่ทั่วเมืองขนาดนี้ครับก็ย่อมมีลิงที่ได้รับบาดเจ็บอาจจะกัดกันเองบ้างหรือไม่ก็ได้รับอุบัติเหตุโดนรถชนไม่ก็โดนไฟฟ้าช็อตครับจึงต้องมีหน่วยกู้ชีพลิงนำโดยคุณหมอเตยสัตวแพทย์หญิงจุฑามาศสุพนามนะครับคอยทำหน้าที่ช่วยเหลือลิงเหล่านี้ซึ่งการออกปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ต่างอะไรจากการช่วยชีวิตคนเมื่อได้รับเหตุแจ้งลิงได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บก็จะออกไปช่วยชีวิตลิงทันที
คุณหมอครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ อ่าเขาเวฬุวันหรือว่าวัดเขาจีแลนะคะตรงนี้จะมีลิงอยู่ประมาณสามร้อยตัว
ครับ ครับ
ในฝูงข้างล่างนี้นะคะ ซึ่งอ่าการปฏิบัติงานของหมอโดยประจำวันก็คือจะเอาอาหารมามาไว้ให้ลิงฝูงนี้
ครับ
แล้วก็ในขณะที่ลิงกินอาหารแล้วก็ survey ดูว่ามีตัวไหนบาดเจ็บไหมโดนกัดไหมโดนรถเฉี่ยวรถชนไหมหรือว่าโดนสุนัขกัดไหมถ้าเจอเราก็จะยิงลูกดอกยาสลบแล้วก็นำน้องกลับไปรักษาที่คลินิกเดี๋ยวหมอจะบีบแตรเรียกเขาค่ะเพราะว่าเสียงแตรเนี่ยเขาจะได้ยินแล้วเขาจะลงมาค่ะ
ครับ นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ดูครับคุณผู้ชมครับนี่คือการบีบแตรเรียกลิงมาทานอาหารนะครับ มาแล้วไม่ใช่ หลังจากนี้ฮะเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยต้องรอสังเกตอาการลิงแต่ละตัวนะครับว่ามีตัวไหนที่มีอาการผิดปกติบ้างถ้าเดินผิดปกติมีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีเลือดไหลนะฮะถ้าเกิดเจอเราทำการจับน้องเนี่ยกลับไปเพื่อรักษานะครับแต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการที่ลิงเขามีสุขภาพแข็งแรงคือสิ่งดีที่สุดแล้วครับ
เท่าที่ดูก็คือยังไม่มีอาการที่ลิงจะบาดเจ็บหรือป่วยได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องออกเดินทางจากที่นี่แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นเขตในตัวเมืองเก่านะคะซึ่งมีฝูงลิงอยู่ตรงนั้นอีก
ครับ ครับ ครับผม
สามสี่ ฝูงเดี๋ยวเราก็จะไป survey ตรงนั้นต่อค่ะ
ได้เลยครับ
จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองลพบุรี นั่นก็คือบริเวณโรงหนังเก่ามาลัยลาม่าลพบุรี ไปรอดูกันครับว่าจุดนี้หมอเตยจะพบลิงที่บาดเจ็บหรือไม่ครับ
ก็ที่นี้ก็จะให้อาหารเราก็จะเอาอาหารเทเลาะกำแพงนั้นไปเลยค่ะพอลิงกินอาหารเราก็จะมา survey ดูว่ามีตัวไหนที่มีบาดแผลบาดเจ็บไหมเราก็ค่อยเตรียมยาสลบค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับผมเจอลิงตัวหนึ่งครับเขามีอาการบาดเจ็บที่ขาหลังนะครับแล้วก็มีแผลที่หลังด้วยและตอนนี้นะครับคุณหมอกำลังเตรียมยาสลบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะเอาสลิงดึงขึ้นมาเข้าหยอดหลอดยาสลบนะครับ
นี่นี่ตัวนี้
โดนไหมครับ
แต่ยาออกไม่หมดนะคะ ยาออกไม่หมดเอ้ยขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้คุณหมอจิ้มยาโดนน้องเขาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยาเข้าไปได้แค่ครึ่งเดียวแล้วด้วยตัวที่เป็นตัวใหญ่ด้วยนะฮะเดี๋ยวอาจต้องรอยาออกฤทธิ์หน่อยครับ ไม่รู้จะหลับหรือเปล่าแต่ว่าแน่ๆคือต้องซึมลงนะครับ
หลังจากพบลิงที่บาดเจ็บครับหมอเตยจะต้องทำการวางยาสลบลิงแบบแนบเนียนที่สุดครับเพื่อไม่ให้ฝูงลิงแตกตื่นแต่เคสนี้ค่อนข้างลำบากเพราะลิงตัวที่โดนยาสลบคือมันโดนไม่เต็มที่แล้วมันก็หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาหมอเตยจะต้องทำการวางยาสลบซ้ำแต่เราเข้าไปใกล้มันเท่าไหร่มันก็ยิ่งออกห่างไปเรื่อยๆครับซึ่งต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะฝูงลิงมหาศาลมันจะคอยปกป้องสมาชิกฝูงด้วยกันถ้าพวกมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหรืออาจจะเข้าจู่โจมทันทีครับซึ่งนั่นก็เป็นธรรมชาติของนิสัยของลิงก่อนนับว่าเป็นการทำงานที่ยากมากๆสำหรับหน่วยกู้ชีพลิงครับ
จะปีนบันไดขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไป จิ้มยาน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณหมอระวังนะครับ อุ้ย
ไล่ไว้ไล่ไว้ ไล่ไว้
โอ้ยมันจะลุมมา
เปิดบล็อกเปิดบล็อก ไล่ไว้ไล่ไว้ อีกสองข้าง หมอไล่ไว้ไล่ไว้ช่วยมี่หน่อย
นี่ครับ
มี่มี่มี่ มี่ระวัง
โอเค ตอนนี้นะฮะที่เราเห็นตรงนี้คือลิงเขาสัญชาตญาณการปกป้องเพื่อนฝูง
ใช่ค่ะ
นะครับที่เขาเนี่ยมาดูเนี่ยเพราะเมื่อกี้เราเข้าไปเอาตัวเพื่อนเขามาใส่ตัวบล็อกไว้นะครับซึ่งน้องเขาเนี่ย
อ่าตัวที่ป่วย
เมื่อกี้โชคดีมากที่หลังจากที่เราวางยาสลบสองครั้งน้องเขามาหมดสติตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าล่วงหล่นมาพอดีแล้วคุณหมอรับไว้พอดีนะครับก็เลยตอนนี้ได้ตัวน้องเขามาใส่บล็อกเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะเอากลับไปที่คลินิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในคลินิกหมอเตยครับจะมีลิงที่เจ็บป่วยหลายเคสครับหนักบ้างเบาบ้างบางเคสหมอเตยก็ออกไปช่วยชีวิตถึงที่แต่ก็มีบางเคสที่มีคนจับมาส่งให้หมอเตยที่คลินิกคือเรียกว่าถ้าเจอลิงเจ็บป่วยในตัวเมืองลพบุรีนะครับก็จะจับมาส่งให้หมอเตยกันทั้งนั้นแหละครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเจ้าเนี่ยคือน้องลิงนะครับที่หน่วยกู้ชีพลิงที่เราไปพาน้องเขากลับมาอย่างยากลำบากครับวันนี้กลับมาถึงที่คลินิกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แผลเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็แผลเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นมาประมาณสักห้าวันหรือเจ็ดวันแล้วนะคะจนมีการอักเสบมีหนองแล้ว
ครับ เริ่มติดเชื้อแล้ว
ใช่ค่ะเริ่มติดเชื้อที่ไม่ใช่แผลสดเนี่ยจะไม่เย็บแผลให้นะคะเราจะรักษาแผลเปิดจะใส่เจลที่ใช้กระตุ้นเนื้อเยื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ฉีดยาให้แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักแล้วก็วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ายาฆ่าเชื้อลดอักเสบยาลดปวดอย่างนี้ไว้ก่อนค่ะถ้าลิงสลบเนี่ย
ครับ
จะต้องมีคนที่เขาเฝ้า standby เฝ้าดูการหายใจฟื้นตัวของลิงด้วยค่ะถ้าสมมติว่าเขาหลับอยู่นอกสถานที่หรือหรือนอนอยู่ในกรงอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะการหยุดหายใจได้แล้วถ้ายิ่งยิ่งลิงอ้วนๆนะคะ จะยิ่งหยุดหายใจได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทีมคอยเฝ้าดูความปลอดภัยให้น้องด้วยค่ะ
เจ้าลิงตัวนี้ครับบาดเจ็บจากการโดนลิงตัวใหญ่กัดแผลลึกไปถึงบริเวณไขสันหลังเส้นประสาททำให้ขาหลังไม่สามารถใช้งานได้หมอเตยจึงนำมารักษาด้วยการทำเลเซอร์และทำกายภาพบำบัดซึ่งเมื่อมันหายสนิทหมอเตยก็ต้องจับมันไปส่งยังฝูงเดิมของมันต่อไปครับ
คุณหมอครับเมื่อกี้เราทำการปฐมพยาบาลน้องเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้อยู่ในช่วงของการพักฟื้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากพักฟื้นเสร็จนี่ต้องยังไงต่อครับ
เอ่อช่วงนี้ก็ต้องให้เขาอยู่ที่นี่จนกว่าแผลจะหายก็คืออาจจะสิบวันสิบสี่วันแล้วก็จะต้องทำแผลให้เขาทุกวันฉีดยาฆ่าเชื้อยาลดอักเสบแล้วก็ดูเรื่องน้ำเรื่องอาหารให้เขาค่ะโดยเฉพาะอาหารที่ประเภทที่แบบเพิ่มโปรตีนเพื่อสร้างเนื้อเยื่อที่มันขาดไปมันมันเน่าไปอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะใช้เวลาประมาณสิบวันหรือสิบสี่วันพอแผลหายปุ๊บเราก็จะวางยาสลบน้องตอนเช้าใส่กรงเพื่อเตรียมเคลื่อนย้าย
ครับ อืม ครับ ครับ
รอจนเย็นจนประมาณสองทุ่มก็จะส่งเขากลับคืนฝูงเดิมค่ะ
โอเคคุณหมอครับว่าจุดเริ่มต้นที่คุณหมอเริ่มมาช่วยน้องๆอย่างเงี้ยมันเริ่มจากอะไรครับแล้วนี้ทำมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่สิบ ปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วว่าหมอเป็นคนที่เกิดที่จังหวัดลพบุรีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่รักสัตว์แล้วที่บ้านเลี้ยงม้าเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยเลือกที่จะไปเรียนวิชาชีพสัตวแพทย์ แต่บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยในสวนสัตว์ลพบุรีเปิดโรงพยาบาลรักษาลิงร่วมกับมูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็เลยเชิญเราเนี่ยไปเป็นสัตวแพทย์ประจำประจำโรงพยาบาลรักษาลิง
อืม
แต่ว่าด้วยความที่โรงพยาบาลรักษาลิงก็มีอายุการทำงานได้แค่สองปี
ครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลลิงก็ถูกปิดไปแล้ว เราก็เลยต้องเคลื่อนย้ายลิงป่วยลิงพิการที่ยังรักษาไม่จบเคสอยู่ตอนนั้นเนี่ยกลับมาไว้ที่คลินิกเราแล้วหลังจากนั้นเราก็สานต่อมาจนทุกวันนี้ค่ะ
ครับ มารับผิดชอบเอง
จน ยี่สิบปีผ่านไป
อืม โอ้ยฟังแล้วขนลุกเลยนะฮะ
หมอเตยครับเป็นสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาสัตว์หลายชนิดครับแต่เคสรักษาลิงนี่น่าจะเยอะที่สุดเพราะทำหน้าที่ช่วยเหลือลิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งลิงที่ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าใครจะนำมาส่งหรือหมอเตยไปช่วยกู้ชีพมาเองก็จะรักษาอย่างเต็มที่โดยค่าใช้จ่ายค่ายาต่างๆหมอเตยควักเงินตัวเองแทบทั้งสิ้นครับเพราะว่าลิงเหล่านี้มันไม่มีเจ้าของครับแต่หมอเตยก็ทำด้วยใจรักลิงเหล่านี้ทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยเหลือลิงคือเรียกว่ารักลิงเหมือนลูกก็ว่าได้แหมเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่ชาวเมืองลพบุรีจะเรียกหมอเตยและทีมงานว่าหน่วยกู้ชีพลิง
ค่ะ
ผมเชื่อว่ายังมีคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านที่เป็นคนรักสัตว์วันนี้ได้ดูเทปคุณหมอเตย
ค่ะ ค่ะ
จะมาหาคุณหมอหรือว่าอยากจะช่วยเหลือโดเนทให้กับน้องๆที่มารักษายังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก หก สอง แปด นะคะ คลินิกหมอเตยเนี่ยจะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านการเคหะลพบุรีฝั่งตรงข้ามกับโฮมโปรค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆครับ
ค่ะ
เรียกว่า
ได้ค่ะ
คนนี้ใจใหญ่กว่าตัวเยอะเลยขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ